สุขสบายดีขอเจริญพรออกสาติโยมโผมีบุญทั้งหลายวัน่อเนือธรรมภพอยู่กับทรงผู้ไทยเมืองวงังใ้มาอัปเดตข่าวบุญกุศลหรือว่าการสร้างบุญสร้างบาร,รมีสร้างสรรคุณงามความดีสําหรับเมื่อนีทรงผู้ไทยเมืองวงังยุทีิวัดทองมะเสกพระรามเชษรมโม่ใจใหญ่ชรา,าอยู่เย็นพักเย็น เปลี่ยนใส่เนาะกาจะได้มุ่งหลังคาเปลี่ยนหลังคากาจะได้เอาแปดเอาไม้เนาะมุ่งแบบหลังชาช่งเดิมโูาราเทัางแต่ก่อารจะมีทั้ง ก็ได้เปลี่ยนหลังคาแต่กรามันจะเป็นมุงยามุงยาแต่ว่าบัานนี้ก็เบิดตามอายุสังขารยามันเบิดแล้วมันดอกมันเบิดแล้วก็จะได้เปลี่ยนเป็นแป้นเป็นไม้เนาะมุงสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านใดที่ถึงบกถึงใจอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล รือว่าเป็นกำลังใจให้เกสรผูไทยเมืองวังการสร้างบุญทงบาร,รมีสั่งสรรคุณาำควมดีกะบอหมายความว่าทำบรมีอย่างบูชาสามารถกดติดตามบูชาสร้างบาร,รมีนำกันเด้อสำหรับสัตยานย,ยมกะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ แต่ตนจนจบก็ขออยู่ดีมีแหงมังมีสีสุขรำรวยลำรวยสุดใด้ที่ทาวนพรได้ทีประเสริฐกระจงบังเกิดมีแก่รัทธาออกตนหยัิโยมผู้มีบุญทั้งหลายตลอดไปตอนนี้ก็ถือว่าการยังเป็นการสืบต่อสาตโตในการมุ่งหลังคาสารายูเย็ยนของวัดพมัสีิคารามเชธรรมว่ หลับทันใดเนาะเห็คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่นายสร้างหรืว,ว่าเป็นบุญเป็นกุศลให้แก่ชีวิตเจ้าของขอ,ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญสิทธิกิจจังขอให้จเจริญในโุรกิจ ตลอดไปอยู่ดีมีแห่งมังมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยำหรันธุนใดที่เข้ามาอย่จะลืมว่าตอนนี้แต่ทางใน้างพิ่นกำลังตัดหลังคาารายูเย็นของวังวัดพมสาศรีรามเฒธาโมกของพวกเฮาโบรางคนวัววดเศรษฐโมก เชตม่วงก็อยู่เมืองพีนแห่งตะวันตะเคียนวัดเชตมวกวัดบวรสื่อวัดคือวัดพมมศิรามเชตมวกคือวัดจะเป็นวัดวัดพมมศิรามเชตม่วงอภินี้เอาไปนั่งตัดหลังคามุงเนาะมุงแปลนเอาแป็นตัดแปลนตัดไม้มามุงให้มันอยู่เย็น สำบายยามหอนกันอยู่เย็นยามเอากันอยูอย่เย็นกะขอรบธนาบุญตื่มเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับโซมทันไปจนจนจบว่าู่ดีมีแห่งมันมีสีสุขสุขกับสุขใจคอยเงินคำแก้วไหลหลังมามือให้ได้ของสมบัติมังมีแต่เงินล้านขอให้เงินคำแก้วไหลมาเทอ่งให้ได้ไปพาวคันตีพายลายล,ายลอยล้าน เริญพรยูดีมีแห่งสุขสุขคนปะจะได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้นพอเจริญพรเด้อ